สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงรถยนต์แบรนด์ไทยแบรนด์แรกของประเทศเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้เล่าถึงรถสปอร์ตมั่งรถกระบะมั่งนะครับอย่าง วี เอ็ม ซี รถสปอร์ตก็ Atom นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงรถแบรนด์ไทยแบรนด์แรกของประเทศเลยนะครับ นั่นก็คือยี่ห้อ ฮัสดินนะผมเป็นรถยนต์แบบสองประตู ตัวถังเป็นแบบวัสดุด้วยไฟเบอร์กลาสทั้งคันเพื่อง่ายต่อการบำรุงรักษานะครับผม ทรงแบบเปิดประทุนนะครับผมเป็นรถเปิดประทุน ตัวถังเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับผม สามารถเปิดประทุนได้มีไฟสองดวง มีไฟกลมๆและหน้าสองดวงนะครับ ประตูเป็นสองประตูนะครับผมเป็นแบบเปิดประทุนในภาพนี้เลยนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดประหยัด กินน้ำมันน้อย สร้างขึ้นโดยยึดหลักเป็นรถแบบประหยัดหรือ Economy Car นะครับผม ใช้เครื่องยนต์แบบสี่จังหวะ ไม่ผสมน้ำมันเครื่องแบบเครื่องยนต์ทั่วๆไป ความร้อนระบบความร้อนนับระบายด้วยอากาศ ตัวถังมีแบบตอนเดียวนั่งสองคน และตอนสองตอนคือนั่งสี่คนนะครับผม โดยคนสร้างนั่นคือคุณพนมเทพหัสดินณอยุธยานะเป็นคนสร้างและออกแบบรถยนต์ไทยชื่อว่าฮัสดิน โดยใช้นามสกุลของเขานำมาตั้งนะครับผม ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากต่างประเทศนะครับ เริ่มเข้ามาตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ในประเทศไทยนะครับผม โดยข้อมูลก็หามาจากในเพจหนึ่งนะครับผม ซึ่งข้อมูลกับรูปภาพนี่คือแบบน้อยมากนะครับผม คือเขาแบบได้แค่สองภาพนะครับ รูปรถนะครับ เขาบันทึกได้แค่สองภาพมาลงในเพจนะครับผม โดยนับว่าเป็นรถที่คลาสสิกคันหนึ่งของประเทศไทยที่คนไทยได้สร้างขึ้นเองนะครับผม ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ แต่ก็เหมือนจะไปไม่รอดนะครับ แบบพับโครงการไปเรียบร้อยแล้ว ก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะหากคุณชอบก็กดตามนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ